สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนี้เองสำหรับช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ สามารถติดต่อหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์นะคะ หรือลูกค้าจะติดต่อเข้ามาโทรเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย หรือจะเป็นสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ในส่วนของการออกรถนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะทั่วประเทศไทย 76 จังหวัดเลยออกรถได้ทุกพื้นที่นะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มานะคะตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ ไฟแนนซ์ของทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีรองรับมากกว่า 14 สถาบันด้วยกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะคะมีตัวรถครอบครัวน่าใช้อีกหนึ่งนานอีกหนึ่งคันนะคะ มาแนะนำให้ชมกันนะคันที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะเป็นตัว Isuzu mu-x 3.0 นะคันนี้ปี 2015 ราคาขายนะคันนี้ ตั้งอยู่ที่ 699,000 นะคะ 699,000อ่ะขออภัยราคาอยู่ที่ 689,000 นะคะ ปี 2014 เครื่อง 3.0 เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลไม่ค่อยซ้ำใครนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ดูรายละเอียดสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวรีวิวตัวรถให้ชมคร่าวๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ3เส้นแบบนี้เลย พร้อมกับตัวโลโก้ Isuzu สีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ ฐานตัว Isuzu นะคะ ฐานตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นลาย Kevlar ดวงไฟนะคะ เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ไฟหน้านะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลยจากโรงงาน คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยมีไฟ daytime ด้วยนะคะ ข้างๆกัน โอ้โห สวยงามมากๆเลย เลขทะเบียน 3กน5687 คันนี้ยังไม่ติดจองรอเจ้าของมารับไปอยู่ด้วยนะคะ 7 ที่นั่ง ราคานี้นะคะ สวยๆเลย ล้อแม็กนะคะ จาก Isuzu เดิมจากโรงงาน นะตัวยางเป็นยาง Bridgestone ค่ะ นี่ สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 51 ขออภัยค่ะ 45 ปี 2019 นะ คันนี้ปรับรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ลูกค้าออกรถนะคะ บอกเลยว่ามาจัดไฟแนนซ์ช่วงเช้า ถ้าเอกสารครบพร้อมช่วงบ่ายช่วงเย็นรับรถกลับบ้านไปได้เลยนะ รถเตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ตัวกระจกมองข้างครอบด้วยโครเมียมพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างกระจกแบบนี้ ราวบันไดนะคะ สีดำนะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งอันพร้อมกับตัวกระจกบานเดิมจากโรงงาน คันนี้นะคะ หากว่าลูกค้าท่านใดติดต่อเข้ามา แจ้งว่ามาจาก YouTube ของหนูเล็กนะคะ หนูเล็กติดฟิล์มให้เลยนะติดฟิล์มคันนี้ให้เลยนี่ ภายในคันนี้จะ two-tone นะคะ สีดำเบจแผงประตูเนี่ยเป็นสีดำตัดลายไม้สีน้ำตาล แล้วก็อันนี้เป็นวัสดุบุหนังนะคะ สีเบจ มือเปิดเนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะพร้อมกับปุ่ม central lock นะคะ ด้านขวามือแบบนี้นี่ สวยๆนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าด้านนี้เลย แล้วก็ตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เบาะสีเบจนะคะ ตัวเบาะเดิมแท้จากโรงงาน ลักษณะตัวเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาด อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย ตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมกับตัวคอนโซลที่เป็นสีดำ ตัดเงินนะคะ ตัว หน้าจอแสดงเรือนไมล์เนี่ย ก็จะแสดงสถานะของตัวรถด้วย คันนี้นะคะมีหน้าจอ มีกล้องถอย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มี SD card มี map นะ พร้อมเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้ครบพร้อมนะคะแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ตกแต่งด้วยลวดลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้ฐานเกียร์เป็นสีเงิน คันนี้นะคะมีจอกลางให้ด้วยนะนี่ อันนี้คือรายละเอียดของผู้โดยสารแถวกลางนะคะ มีเบาะมีจอกลางขนาด 10 นิ้วนะคะ ให้ด้วยเพิ่มอรรถรสในการนั่งรถให้กับลูกค้านะคะ เหมาะมากที่จะเป็นรถครอบครัว เด็กเล็กนั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่นะ โอ้โห รับรองเลยว่า บันเทิงนะคะ ตลอดเส้นทางเลย มีที่พักแขนวางแขนให้นะคะ ตัวเบาะด้านหลังสีเบจเบาะเดิมแท้โรงงานเช่นกัน คันนี้ปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พรมหนังปูมาให้เรียบร้อย นี่ สวยๆ แล้วก็เบาะนั่งด้านหลังนะคะ เขาก็ นั่งสบายนะคะ นั่งสบายเลยเพราะว่าเบาะค่อนข้างที่จะกว้าง ไม่จำเป็นจะต้องตัวเล็กนะ ตัวเป็นผู้ใหญ่ขนาด ปกติก็นั่งได้สบายเลย มีแอร์แยกนะคะ แถวหลังนะคะ แถวกลาง มีแอร์แยกมาให้เลย ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะด้านหลัง ดวงไฟ LED เต็มลำนะคะ พร้อมกับไฟเบรกทับทิม โลโก้ mu-X นะคะ อยู่ตรงนี้ เปิดมานะคะ ด้านหลังนี่ ตัวเบาะเขาลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะ ตกแต่งปูพรมปูหนังมาให้เรียบร้อย ตัวอุปกรณ์นะคะ ใส่ไว้ในช่องนี้ แล้วก็มียางอะไหล่นะคะ มีให้ปกติ คันนี้ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้นะคะ อันนี้กล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน นี่ Isuzu ก็คือเป็นแบรนด์หลักนะเป็นแบรนด์หลักนั่นเอง สามารถฟรีดาวน์ได้ จัดยอดเต็มได้ ยิ่งลูกค้ามีเครดิตนะ ไม่ต้องห่วงเลย คันนี้ถ้าเกิดว่ารายได้ของลูกค้านะคะ อยู่ที่ประมาณ 25,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องมีคนกู้ร่วม ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมีรถครอบครัวไว้ใช้สักหนึ่งคัน ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ mu-X เครื่อง 3,000 ปี 2014 ราคา 689,000 คันนี้ยังไม่มีเจ้าของยังไม่ติดจองนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยของหนูเล็ก เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ